อันแน่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof ครับ Animal Crossing EP ที่แล้วเราหลับไปช่วงกลางคืนคุณผู้ชมครับ ตื่นมาอีกทีก็ยังเป็นช่วงกลางคืนอยู่ นั่นก็เพราะว่าในวันรุ่งขึ้นวันที่ 2 เมษายนนะครับผมไม่ได้เล่นต่อในช่วงกลางวัน กลับมาเล่นอีกทีก็เป็นช่วง4ทุ่มแล้วคุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือทอมนุกที่ออกมาประกาศเช้าวันใหม่ด้วยชุดนอนของเขาครับ และคุณผู้ชมที่เพิ่งรู้จักเกมเกมนี้ผมก็ต้องย้ำกันอีกทีว่า Animal Crossing นั้นจะ sync เวลากับเวลาจริงเท่านั้น แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าช่วงเวลาภายในเกมกับช่วงเวลาชีวิตจริงนะครับก็จะเป็นเวลาแบบเดียวกัน เอาล่ะแต่ไม่ว่าจะเช้าหรือค่ำเราก็ยังสามารถทำ activity ของเราได้อยู่ แต่ทว่าในค่ำคืนนี้ผมจะมีกิจกรรมอะไรมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ดูบ้าง มารับชมกันไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ประเด็นแรกที่จะพูดคุยให้ฟังก็คือสิ่งที่ทอมนุกกำลังเล่าให้เราฟังอยู่นะครับนั่นก็คือระบบสนามบินหรือว่า airport โดยสรุปก็คือเราสามารถเดินทางไปยังเกาะของผู้เล่นท่านอื่นได้นะครับอาจจะเป็น local หรือว่าจะเล่นผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้เช่นกัน และนอกจากไปเกาะเพื่อนๆคนอื่นแล้วนะครับเรายังสามารถไปเกาะร้างได้ด้วย ซึ่งประเด็นเกาะร้างเดี๋ยวค่อยเอามาเล่ากันในภายหลังก็แล้วกันนะครับนอกจากนั้นสนามบินก็จะให้บริการเป็นเวลาตลอด 24 ชั่วโมง ก็จบฉาก cutscene ไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมเล่นเกมตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา 3 ทุ่ม 44 นาที และก่อนที่จะไปทำกิจวัตรอย่างอื่นนะครับ ก็เช็ค mailbox กันก่อน ในวันนี้ก็จะมีจดหมายจากหลายๆคนส่งมาให้นะครับ ทั้งจดหมายแสดงความยินดีกับบ้านหลังใหม่ของเราในฉบับนี้ หรือว่าจดหมายอีกฉบับหนึ่งก็เป็นจดหมายจากคุณแม่ของเรานะครับ ที่ส่งจดหมายมาเพื่อแสดงความห่วงใยและก็เป็นห่วงเรา แล้วก็ได้แต่หวังให้เราโชคดีในเกาะใหม่ของเรานั่นเองนอกจากจดหมายแล้วนะครับก็ยังมี Nook Shopping ด้วยที่เราได้สั่งออเดอร์ไปเมื่อวานนะครับโดยผมก็ได้ทดลองสั่งไป 2 อันไม่แน่ใจว่าสั่งอะไรไปบ้างแล้วเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับซึ่งเมื่อเรากดรับ item แล้วก็ให้ไปที่หน้าจอ item ของเราครับแล้วก็ item อันแรกก็คือหน้ากากอนามัยนั่นเองครับก็ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับก็สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วย แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ utility sink นะครับอันนี้ก็จะเป็นซิงค์สำหรับล้างทำความสะอาดสิ่งของต่างๆ หรือว่าจะใช้ล้างมือก็น่าจะได้เอาเลยครับของที่สั่งไปก็ประมาณนี้คุณผู้ชมครับ ต่อไปจากที่เราค้างกันไว้ใน episode ที่แล้วนะครับนั่นก็คือบ้านคุณผู้ชมออกมาไม่ทันสังเกตว่าตอนนี้จากเต็นท์ของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นบ้านเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนที่เราไปคุยกับทอมนุกนั้นเราสามารถที่จะเลือกสีหลังคาบ้านได้ด้วยนะครับและเพื่อให้เข้ากับธีมช่องผมก็เลือกเป็นสีเหลือง ซึ่งตอนนี้เราเข้ามาภายในบ้านเขาก็จะบอกฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มไฟลดไฟ การตกแต่งบ้านหรือว่าจะเป็น storage นะครับที่เอาไว้เก็บของต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าผมมันเพิ่งเก็บของเป็นในช่วงที่เล่นไปได้หลายวันแล้วฉะนั้นในช่วงการเล่นแรกๆของผมเนี่ยก็จะมีของระเกะระกะอยู่นอกบ้านเยอะไปหน่อยยังไงก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับมารู้ที่หลังจริงๆ เหตุการณ์ต่อมาจะเกิดขึ้นเมื่อผมแวะมาที่ Town Square ซึ่งเมื่อมาถึงเราก็ได้เจอ NPC คนหนึ่งที่มีชื่อว่าซิปเปอร์ โดยพี่กระต่ายสีเหลืองจะพูดถึงกิจกรรม Bunny Day ให้เราได้ฟังครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นกิจกรรมเฉพาะช่วงนี้หรือเปล่า รายละเอียดโดยสรุปก็คือในช่วงนี้เกาะของเรามันจะมีไข่ต่างๆ ปรากฏขึ้นมา 6 ชนิด มันจะอยู่ตามต้นไม้ซ่อนอยู่ในดินหรือว่าอยู่ในน้ำ และบางครั้งก็อาจจะลอยอยู่บนอากาศก็ได้ โดยถ้าเราเก็บไข่เหล่านี้มาได้จำนวนที่กำหนดเอาไว้นะครับเราก็สามารถที่จะไปที่เมนู DIY เนื่องจากซิปเปอร์จะให้วิธีการสร้าง Bunny Day Bed มากับเราครับ เอาเป็นว่าถ้าอยากได้ไอเทมชนิดนี้ก็ต้องเก็บไข่ให้ครบนั่นเอง แล้วเดี๋ยวถ้าผมเก็บครบเมื่อไหร่ค่อยมาสร้างให้คุณผู้ชมได้ดูก็แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็แวะมาคุยกับทอมนุกนะครับ ซึ่งเขาก็ได้บอกยอดหนี้สินของเราว่าตอนนี้อยู่ที่ 98,000 เบล คือมีบ้านให้ใช้แล้วก็อย่าลืมมาใช้หนี้ด้วยก็แล้วกัน คนต่อไปที่ผมได้พูดคุยด้วยก็คือทิมมี่ครับ เขาบอกว่าเขามีเป้าหมายในการที่จะสร้าง shop ขึ้นมาบนเกาะแห่งนี้ แต่ปัญหาก็คือตอนนี้เรามีวัสดุในการก่อสร้างไม่เพียงพอ ซึ่งเขาก็จะขอให้เราหาวัตถุดิบเหล่านั้นมาให้ ซึ่งมันก็จะได้แก่ไม้ 30 อัน และที่เหลือก็เป็น hardwood softwood แล้วก็ iron nugget คือแต่ละชนิดก็ต้องหาให้ครบ 30 อันทั้งหมดคุณผู้ชมครับ ดังนั้นก็แปลว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เราจะต้องทำให้สำเร็จ ส่วนจะเสร็จวันนี้วันหน้าหรือวันไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เหตุการณ์ต่อมาผมได้แวะไปพูดคุยกับไลแมนซึ่งก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่คอมเมนต์มาบอกว่าไลแมนไม่ได้เป็นช้างแต่ว่าเป็นหมีโคอาล่าอย่างไรต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับพอพูดว่าเป็นหมีโคอาล่าผมก็ว่าจริงด้วยหน้าตานี่หมีโคอาล่าเลยชัดๆทำไมดูไม่ออกว่าตอนนั้นทว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้คุยกับไลแมนก็คือเขาต้องการที่จะสมทบทุนนะครับในการสร้าง shop โดยการแบ่งปัน iron nugget มาให้กับเรานั่นเองทว่าจำนวนที่เขาให้ก็อาจจะไม่ได้เยอะนะครับแบ่งมาให้แค่ 5 อัน แต่ก็ถือว่าช่วยกันสร้างเกาะแห่งนี้ไปด้วยกันครับ เอาล่ะพูดถึงไลแมนไปแล้วก็ต้องแวะมาหาเชอรี่กันบ้าง แม้เชอรี่จะไม่ได้ให้วัสดุในการก่อสร้างกับเรา แต่สิ่งที่เธอได้ช่วยเราก็คือการให้ shovel หรือว่าพลั่วซึ่งไอเทมชนิดนี้ก็คงจะต้องใช้ไปตลอดทั้งเกมเลยนะครับถ้ามันไม่พังซะก่อนนะ เอาเลยครับเมื่อได้พลั่วมาแล้วคราวนี้ก็มาลองทดลองใช้กันดูบ้าง ซึ่งบนพื้นดินบางวันมันก็จะมีแสงส่องประกายออกมาแบบนี้ครับและถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าด้านล่างนั้นมีอะไรก็ต้องลองขุดขึ้นมาดู และแล้วมันก็คือถุงเงินที่ถูกซ่อนเอาไว้นั่นเองได้มา 1,000 ฟรีๆ ต่อไปจะเป็นไอเทมกล่องของขวัญซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะได้ตอนที่เราเปิดกล่อง mailbox คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครเป็นคนส่งมาให้อาจจะเป็นคุณแม่ของเราหรือเปล่าทว่าไอเทมที่เราได้มาก็จะมี 2 อย่าง อันแรกจะเป็นไอเทม DIY ที่ใช้สร้างโต๊ะไม้ กับอีกอันนึงก็คือแอปเปิล3ลูก ซึ่งแอปเปิลเนี่ยเราสามารถเอาไปปลูกเป็นต้นแอปเปิลได้นะครับแต่ว่าตอนที่ผมเล่นถึงตรงเนี้ยผมยังทำไม่เป็นคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าวันหลังที่เบิกเนตรได้แล้วเดี๋ยววันนั้นค่อยมาทำให้ดูกันแล้วกันนะครับว่าปลูกต้นแอปเปิลทำยังไงบ้าง จากนั้นผมก็ได้แวะเข้ามาภายในบ้านเพื่อตกแต่งบ้านกันดูหน่อย ซึ่งไอเทมที่จะใช้ตกแต่งก็คือ Fishing Boat Flag เอาไว้ติดฝาผนังกันแบบนี้ ต่อไปจะเป็นคำตอบที่ได้ถามจากคุณผู้ชมไปเมื่อ episode ที่แล้วนะครับว่าเมื่อเราได้กินเชอร์รี่ไปแล้วมันจะส่งผลอะไรบ้าง ผมก็ได้ทดลองดูนะครับก็เป็นตามที่คุณผู้ชมได้บอกจริงๆก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินผลไม้ต่างๆเข้าไปนะครับเราก็จะสามารถที่จะมีพลังมากขึ้น skill ในการทำงานต่างๆมันก็จะส่งผลมากขึ้นเช่นจากการที่เราอาจจะใช้พลั่วตักต้นไม้ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้ากินผลไม้เข้าไปเราสามารถขุดต้นไม้ทั้งต้นแล้วก็เอาใส่กระเป๋าไว้ได้เลยแล้วหลังจากนั้นจะไปปลูกตรงไหนก็แล้วแต่เราครับหรือในขณะเดียวกันนะครับถ้าเรามีขวานนะเราก็สามารถที่จะทำลายหินในการตีหินครั้งเดียวเรียกได้ว่านี่แหละครับ power berry ของจริง มาพูดถึงไข่ที่ซิปเปอร์ได้บอกกับเรากันบ้างครับไข่ประเภทแรกที่ผมได้เจอนั้นอยู่บนต้นซากุระแบบนี้ซึ่งมันก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียว แต่ยังไงก็ตามถ้าเราจะสร้าง Bunny Daybed เราจะต้องใช้ไข่ถึง 6 ชนิด ไม่ว่าจะเป็น Earth Stone Leaf Wood Sky หรือว่า Water ซึ่งเดี๋ยวถ้ารวบรวมได้ครบเมื่อไหร่ค่อยมาสร้างกันอีกทีครับ คือผมก็มาเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนว่าไอเทมที่เราตั้งใจจะสร้างเนี่ยมันมีหน้าตาออกมาเป็นยังไง
R E K U U
เหตุการณ์ต่อมาที่เกิดขึ้นก็คือผมตั้งใจจะไปตกปลาครับ ซึ่งดูจากเงาด้านบนมันก็เป็นปลาแหละคุณผู้ชมครับ แต่ว่าตกได้ปลาหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกัน ที่แท้มันก็คือ Water Eggs นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราอยากฟาร์มไข่ที่เป็นธาตุน้ำก็ต้องมาตกปลากันครับ ยังตกปลากันต่อไปด้วยความเชื่อที่ว่าการตกปลาใน EP ที่แล้วมันยังไม่ใช่ปลาทั้งหมดที่เราได้ ซึ่งคราวนี้มาดูพร้อมๆกันครับว่าผมจะได้ปลาหรือเปล่า โอ้โห คุณผู้ชมครับ คราวนี้ไม่ใช่ปลาตัวเดิม แต่ว่าเป็น Zebra Turkey Fish ใครรู้ชื่อภาษาไทยฝากกดแปลให้ด้วยก็แล้วกันนะครับว่าปลาประเภทนี้มันคือปลาอะไรกันแน่ แต่ว่าเหตุการณ์ในตอนนี้ยังไม่จบเพียงแค่นั้นนะครับ วิ่งลงมาที่ชายหาดด้านล่าง ปรากฏว่าผมเจอขวดอันนึงที่ลอยมาเกยตื้น โดยเมื่อลองเก็บมาดูจะพบว่ามันมีข้อความอยู่ภายในขวดด้วย จากนั้นเมื่อลองเปิดอ่านดูนะครับ มันก็คือข้อความที่สอนวิธี DIY ไอเทม1ชนิดคุณผู้ชมครับ โดยไอเทมชนิดนี้ก็คือ Wooden Table Mirror หรือก็คือกระจกไม้ตั้งโต๊ะนั่นเอง คราวนี้เปลี่ยนจากตกปลาเป็นขุดกันบ้างครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆครับ บนชายหาดมันก็จะมีลักษณะที่เป็นบางจุดที่มีการพ่นน้ำขึ้นมา และถ้าเราขุดลงไปก็จะได้ clam เป็นของตอบแทน ซึ่ง clam นั้นหมายถึงหอยชนิดหนึ่งที่ฝังตัวอยู่ในทรายนั่นเองครับ อีกหนึ่งภารกิจที่เราต้องทำต่อไปนะครับนั่นก็คือการเอาสัตว์ต่างๆไปให้กับทอมนุก ซึ่งอันนี้ก็ต้องย้ำกับคุณผู้ชมเอาไว้เลยนะครับว่ามันเป็นกิจกรรมที่เราต้องทำเพื่อที่จะดำเนินเนื้อเรื่องของเกมไปข้างหน้า โดยสัตว์ที่เราสามารถเอามาให้กับทอมได้ก็อาจจะเป็นปลาหรือว่าเป็นแมลงก็ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทอมเขาจะบอกว่าเขามีเพื่อนคนหนึ่งที่ต้องการที่จะเปิด museum นะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนที่สนใจเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ เป็นไปได้ไหมที่เขาจะขอสัตว์เหล่านี้เพื่อส่งไปให้กับเพื่อนของเขา คราวนี้ก็ให้เราตอบตกลงไป ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือ เขาจะทำการอัปเดตแอป Critterpedia ให้กับมือถือของเราครับ โดยแอปดังกล่าวก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์และก็แมลงต่างๆเอาไว้ให้ เอาละครับเมื่อกี้ให้ sea bass ไปแล้วผมยังมีปลาอีกหนึ่งตัวเอาไว้ให้เขานะครับซึ่งเมื่อเรามอบสิ่งมีชีวิตตัวที่2ให้กับทอมสิ่งที่เขาตอบแทนเรามาก็คือไอเทม DIY ครับซึ่งอันนี้สำคัญมากๆเพราะมันจะทำให้ผู้เล่นนั้นสามารถ craft ไอเทมพื้นฐานต่างๆในการใช้ชีวิตบนเกาะได้ที่สำคัญมันยังเกี่ยวเนื่องกับการสร้าง shop ด้วยนะครับเช่นการตามหา iron nugget การตามหา softwood hardwood ก็ตามแต่อุปกรณ์เหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยเลยครับ จากนั้นเมื่อเราได้ส่งต่อสิ่งมีชีวิตตัวที่ 3 ให้กับทอม ไอเทมที่เขาให้ตอบแทนกลับมาก็คือ Red Wind Flower โดยไอเทมชนิดนี้น่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ไม้ที่เราสามารถเอาไปปลูกได้ ต่อไปมาครับของใช้กันบ้างนะครับซึ่งไอเทมที่สำคัญอันนี้ก็คือ Flimsy Axe และมันก็คือขวานที่ทำจากกิ่งไม้กับหินนั่นเอง จากนั้นเมื่อเราได้ขวานมาแล้วคุณผู้ชมครับก็จะเอาไปใช้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันเล็งไปที่ต้นไม้สักต้นแล้วก็ฟาดลงไปเลยครับทีนี้ทุกครั้งที่เราฟาดเนี่ยมันก็จะมีไอเทมหลุดออกมาแบบนี้ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าไอเทมที่ได้จะมีแค่3ครั้งเท่านั้นนะครับที่เราฟาดลงไปแล้วมันจะมีไอเทม drop ออกมาโดยไอเทมหลักๆที่จะได้จากต้นไม้ก็จะมีไม้3ประเภทนะครับทั้ง wood softwood แล้วก็ hardwood หรือนอกเหนือจากนั้นในช่วงเวลานี้ก็อาจจะได้ไข่สีแดงแบบนี้มาด้วย ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราเก็บไข่ไปได้สักพักในปริมาณที่มากพอตัวละครของเรามันก็จะเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเราสามารถสร้างไอเทมบางอย่างจากไข่เหล่านี้ได้ด้วยแต่ว่ามันคือไอเทมอะไรเดี๋ยวช่วงท้ายผมค่อยทำให้ดูก็แล้วกันครับ เอาละครับกิจกรรมต่อไปที่เราจะทำก็คือหลังจากที่เราได้ Red Wind Flower Bag มาแล้วนะครับที่บอกไปว่ามันก็คือเมล็ดพันธุ์ในการปลูกดอกไม้ผมได้มา5อันก็ลองมาปลูกที่บริเวณข้างบ้านของตัวเองดูซึ่งสุดท้ายก็ได้แปลงดอกไม้ขนาดเล็กแบบนี้เอาไว้ประดับบ้านแล้วละครับแต่ตอนนี้ดอกไม้ของเรายังไม่บานนะคุณผู้ชมครับต้องรอดูในวันถัดๆไปว่าจะบานออกมาแล้วมีลักษณะเป็นยังไงยังไงก็รอติดตามชมกันละกันครับ เหตุการณ์หลังจากนั้นก็คือผมได้เห็นแมงมุมตัวหนึ่งวิ่งอยู่บนพื้นผมกะว่ากูได้แน่ตัวนี้ก็เลยเปลี่ยนไอเทมเป็นตาข่ายดักแมลงนะครับกะว่าเข้าไปจับได้แน่แต่ที่ไหนได้ฟาดผิดคุณผู้ชมครับสุดท้ายมันก็เลยจบลงแบบนี้ไปซะได้ จริงๆแล้วแมลงมุมตัวนี้มีชื่อว่าทารันทูล่าซึ่งถ้าเราจับได้เนี่ยมูลค่ามันค่อนข้างแพงมากๆถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ 8,000 เบลคุณผู้ชมขายสัก10ตัวนี่ได้มา 80,000 เกือบผ่อนบ้านหมดเลยเลยครับ ต่อไปเราก็มาจับปลากันต่อนะครับซึ่งปลาตัวนี้รับรองว่าคุณผู้ชมยังไม่ได้เห็นในเวอร์ชั่นของ The Moof แน่ๆครับมันคือปลาอะไรเดี๋ยวมาลองดูพร้อมๆกันเลย เอาเลยครับปลาตัวนี้มีสีแดงคุณผู้ชมและชื่อของมันก็คือ Red Snapper แล้วก็ต้องไม่ลืมเสมอนะครับว่าเมื่อได้สิ่งมีชีวิตมาแล้วก็เอามาให้กับทอมนุกกันด้วยโดยสิ่งมีชีวิตตัวที่4ที่เราให้กับเขานะครับสิ่งที่เขาตอบแทนมาให้ก็คือไอเทม DIY ในการรดน้ำต้นไม้ซึ่งมันก็คือวิธีการสร้างบัวรดน้ำโดยใช้ไม้นั่นเอง เหตุการณ์ต่อมาก็คือเมื่อผมได้ทำการฟาร์ม hardwood จนครบ 30 อันแล้ว ผมก็เลยแวะเอามาให้ทิมมี่ แต่ทว่าเราก็ยังสร้าง shop ไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังขาดวัตถุดิบอีก 3 ชนิด กลับมาตกปลากันอีกครั้งนะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะทำ quest ของทอมนุกให้จบ ซึ่งคราวนี้ผมจะได้ปลาอะไรมาดูพร้อมๆกันเลยครับ นี่ยังไงเลยครับ มันคือ crucian carp ไม่แน่ใจว่าปลาตัวนี้ผมเคยตกได้ไปแล้วใน episode ที่แล้วหรือเปล่านะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้ายังไม่ได้เล่าคุณผู้ชมก็ถือว่าเอามาเล่ากันใน EP นี้กันแล้วกันครับ จากนั้นเมื่อเราได้ปลาตัวที่ 5 มาแล้วเราก็เอามาให้กับทอมนุกนะครับ ซึ่งคราวนี้มันจะไม่เหมือนคราวก่อน เขาจะติดต่อไปเพื่อบอกเพื่อนของเขาว่ามีสิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งชนิดที่จะส่งไปให้ คราวนี้ไอ้เจ้าเพื่อนก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมีสิ่งมีชีวิตแปลกๆเยอะขนาดนี้ เพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าบราเธอร์ก็เลยตัดสินใจว่าจะมายังเกาะของ The Moof ครับ เพื่อที่จะทำการตั้งแคมป์แล้วก็สร้าง museum กันที่นี่กันจริงจังกันเลยทีเดียว แต่ว่าการเดินทางมาของเขาก็ยังเป็นการมาแค่ชั่วคราวกันก่อนนะครับ ไม่ได้มาแล้วก็สร้าง museum กันเลย เหมือนกับว่าเขาจะต้องมาศึกษาระบบนิเวศ แล้วก็มาศึกษาเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆกันก่อน โดยหน้าที่ของเราในตอนนี้ก็คือจะต้องเลือกพิกัดในการตั้งแคมป์ให้กับบราเธอร์ แต่ก่อนที่ผมจะไปเลือกที่ตั้งให้นะครับ ผมก็แวะมา craft ของกันก่อน แล้วก็เป็น item ที่ผมติดเอาไว้ก่อนหน้านี้ มันก็คือชุด DIY ที่เราได้ไอเดียจากการเก็บไข่ได้ในปริมาณที่มากพอ โดยเราก็จะต้อง craft ในแต่ละส่วนให้ครบก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกหรือว่าชุดหรือแม้แต่รองเท้า เอาล่ะและตอนนี้ผมก็ได้ของทั้ง 3 ชิ้นครบแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนชุดให้คุณผู้ชมได้ดูกัน เริ่มต้นกันที่ชุดกันก่อนนะครับ เปลี่ยนไปแล้วก็จะมีลายลักษณะเป็นแบบนี้ แล้วก็ชิ้นส่วนต่อไปที่เราจะเปลี่ยนก็คือ Wood Egg Shell นะครับ ก็จะเป็นหมวกไข่แบบนี้คุณผู้ชม ก็เกือบเต็มชุดแล้วครับ คราวนี้เหลือแค่รองเท้านี่โหน่ารักอ่ะ <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับ เปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์กันไปเลยทีเดียวครับ เอาเลยครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่เราจะทำกันในค่ำคืนนี้ก็คือการหาพิกัดให้กับบราเธอร์ครับ และตำแหน่งที่ผมเลือกก็คือพิกัดตรงนี้ และนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดที่ผมได้ทำไปในวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาครับ โดยเวลาที่ผมเลิกเล่นก็คือเวลา 5 ทุ่ม 14 นาที หรือถ้านับจากช่วงเวลาที่เริ่มเล่นก็น่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบๆชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ที่ผมจะชี้ให้เห็นก็คือใน 1 ชั่วโมงเนี่ยมันมีเหตุการณ์มันมีอีเวนต์มากมายให้เราได้ทำคุณผู้ชมครับสำหรับเกม Animal Crossing เนี่ยคุณผู้ชมไม่เบื่ออย่างแน่นอน ดูเผินๆเหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่ว่าพอเข้าไปเล่นจริงเนี่ยมันมีอะไรให้ทำเยอะมากเอาล่ะและสำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะจากกันไปนะครับก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าในเดือนนี้จะมีสปอนเซอร์เข้าช่องด้วยคุณผู้ชมครับก็ต้องปรบมือสิครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใน top comment กับใน description นะครับยังไงถ้าคุณผู้ชมอยากสนับสนุนช่อง The Moof ก็ไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราได้นะครับสุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนนะครับแล้วก็ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมแฟนๆ The Moof ทุกๆคนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ